เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาทำโต๊ะ craft อาวุธชิ้นใหม่ก็จะเป็นตัวนี้เลย Weapon Printer ในการ craft ก็ไม่ได้ยากอะไรใช้เหล็กประมาณ 6 แล้วก็กระจก 2 อันนี้เป็น Processor Gaming Cat เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องมา craft เป็น Processor Gaming Cat ก่อนเลยครับนี่เลยต้อง craft เป็นอันนี้ ก็ใช้ diamond 1แร่ทองแดง 1 แล้วก็ lapis 1 redstone 2เหล็กหยด4ตอนนี้ต้องหาเหล็กกันก่อนเลยเหล็กตอนนี้ผมก็ได้เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยเอาละ craft มาเลย craft มา แล้วก็ต้องไปหา diamond diamond ไม่ต้องห่วงครับตอนนี้ diamond มีเยอะ แล้วก็แร่ทองแดง โอเค ขาดอะไรอีกเนี่ย กระจกแผ่น2กระจกอยู่ไหนวะเนี่ย เอากระจกหาย อ๋อนี่ไง มองไม่เห็นครับ ไอคอนมันเล็กเกิน ตอนนี้ก็ต้องลงเหมืองไปหา lapis กันก่อนเลย ผมจำได้มันมี แต่ไม่รู้ว่ามีเยอะหรือเปล่า ก็น่าจะเยอะแหละ ตอนนี้มีอยู่ประมาณสัก4บล็อกนะครับ เดี๋ยวต้องลองขุดดูก่อน โอเค ได้เยอะเลย ประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้เยอะอะไรมาก ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ลองดูโต๊ะ craft มานี่แหละ มันมีอาวุธให้ craft แบบว่าหลากหลาย มีทั้ง sniper แล้วก็ในการ craft อาวุธมันไม่ต้องใช้ชิ้นส่วนอะไรในการ craft เยอะเลย กระสุนด้วย กระสุนใช้แค่แร่ทองแดงแล้วก็ gunpowder โต๊ะ craft อันเก่ามันก็ค่อนข้างที่ใช้ของ craft เยอะหน่อย แต่นี่ใช้ของนิดเดียว แต่ก็ต้องดูกันอีกทีเนี่ยว่ามันใช่อย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่า กินอาหารก่อน ตอนนี้อาหารลดไปเยอะมาก ไม่รู้ว่าเนื้อผมหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย ทางเดินตรงนี้ยังไม่ได้เอาบล็อกบันไดมาวางเลย ตอนนี้ก็จะเดินขึ้นแบบว่าช้าหน่อย เอาละครับ เดี๋ยวเรามา craft ของก่อนเลย ต้องกดมาที่นี่แล้วก็กดบวกครับ มันจะเป็นวิธีการ craft แบบนี้ ตอนนี้ได้ Processor Gaming Cat มาเป็นที่เรียบร้อย โอเค แล้วสิ่งที่ผมจะต้อง craft ต่อไปก็ต้องดูของก่อน ต้องใช้เหล็ก เอาล่ะ เดี๋ยวเรามา craft กันเลย ตอนนี้ก็ได้ตัว craft มาเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเป็น Weapon Printer ครับ ตัวนี้ก็จะดีกว่าอันนี้แหละ ก็น่าจะดีกว่านะ อ่ะ วางไป โอ้โหดเลยโหดเลย น่าจะเป็นโต๊ะ craft วิเศษนะครับเนี่ย จากตอนแรกตัวนี้ก็ถือว่าดีแล้ว แต่อันนี้ดีกว่า มาดูกันก่อนเลยครับว่าจะมีของอะไรให้ craft หรือเปล่า มา เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ ของ craft เยอะเลย ในการ craft กระสุนก็ใช้ของ craft มาเยอะ ใช้แร่ทองแดง1แล้วก็ gunpowder 1เฮ้ยทำไมมันง่ายแบบนี้วะเนี่ย ง่ายกว่าโต๊ะ craft อันเก่าอีก อันนี้ก็จะมีอาวุธหลากหลาย โอ้ มี sniper ด้วย อันนี้ sniper วะเนี่ย ไอคอนมาเล็กเกินนะครับ มองไม่ค่อยเห็น ถือว่าเยอะเลย ถือว่าเยอะเลย อันนี้ โอ้ WA 2000 อันนี้เป็น AK 12 ใช้ gun internal 8 แล้วก็ใช้ gun metal 29 เหล็ก 9 ทอง 2 เฮ้ย ก็ถือว่าไม่เยอะนี่ เดี๋ยวต้องลอง craft ดูแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เนี่ย มันยากไอ้ตรงนี้แหละ มันต้องใช้อะไรในการ craft วะเนี่ย ต้องเปิดสูตรดูก่อน นี่หรือเปล่า อ๋อ ต้องใช้อันนี้ ก็น่าจะไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม craft กันก่อนเลย ตอนนี้ก็มืดเป็นเรียบร้อย ไม่รู้ว่าจะมีซอมบี้บุกบ้านหรือเปล่า เอ้า อ๋อ มีสวิตช์เปิดปิดด้วย ถือว่าไฮเทคดีนะครับเนี่ย ไฮเทคมากๆ gun metal โอเค เอามา แล้วก็แร่เหล็ก ต้องใช้เท่าไหร่ ต้องใช้ 8 ใช่ไหม ผมจะ craft sniper หรือ AK ดีวะเนี่ย อันนี้ถือว่าสวยครับ GM6 น่าสนใจครับ อันนี้การ internal ก็ใช้ 13 งั้นเอานี้แล้วกันโอ้แต่ต้องใช้ของ craft เยอะนะครับเนี่ย มา เดี๋ยวมา craft กันก่อน มีสูตร craft ให้หรือเปล่าเนี่ย สูตร craft ไม่มีต้องมาติ๊กเอาเองอีกทีนี้ อันนี้ใช่ไหม โอเค บวกสูตร craft ก่อน ต้องใช้ 13 ใช่ไหม จากที่ผมได้ดูแล้วชิ้นส่วนในการ craft ผมมันไม่น่าจะพอนะครับ ไม่น่าพออย่างแน่นอน ตอนนี้เหลือ 20 เหลือ 21 เอง อันนี้ได้ 10 แล้ว ในการ craft ก็ต้องเลือกอันไหนอันหนึ่งครับ ที่มันใช้ gun metal ไม่เยอะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนในการ craft อะไรนะครับ เดี๋ยวนะต้องดูให้ดีก่อน นี่ใช้ 32 ไม่น่าพอ อาวุธชิ้นนี้ก็น่าสนใจเลยนะครับ RO 635 ก็ถือว่าสวยเลย แต่ตอนนี้ผมขาด gun metal ค่อนข้างที่เยอะเลย ตอนนี้มี 22 ตอนนี้ผมต้องไปบวกกับพวกซอมบี้เพื่อหาอะไรอีกอะ ไม่น่าพอตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องพักการ craft อาวุธไปก่อนเลยครับ ต้องพักไปก่อนเลย เพราะว่าชิ้นส่วนในการ craft มันมีน้อยแบบน้อยมากๆเลย ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะพอ แต่ที่ไหนได้มันไม่พอครับ เอาไว้ก่อน อันนี้ก็รีบ craft เกิน ตอนนี้ก็สามารถ craft ได้แค่ weapon printer นะครับ แต่อาวุธยัง craft ไม่ได้เพราะว่าอะไรไม่พอนั่นเอง ต้องไปบวกกับพวกซอมบี้อะซอมบี้ก็มีน้อยซะเหลือเกิน ก่อนหน้านี้ผมก็น่าจะได้อะไรแหละ ถ้าผมไม่ร่วงก่อนนะครับ ผมโดนซอมบี้ตบแล้วทีนี้ผมก็เสียเวลาจากการตัวที่มันเป็นร่างของผมอะเสียเวลาจากการตีกับพวกมันแล้วทีนี้ของมันก็ drop หาย อันนี้ก็เสียดายครับ เก็บของไม่ทัน มันมาบุกเยอะมากเลยตอนนั้น เป็นทั้งคืนพระจันทร์สีเลือดแล้วก็เป็นตอนที่ซอมบี้มาบุกด้วย อันนี้เสียดายครับของไม่ได้เลย เดี๋ยวตอนนี้ผมก็พามาดูฟาร์ม sugar cane ของผมกันก่อนเลย นี่ ตอนนี้ก็ทำได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ผมจะทำให้มันเต็มฝั่งนู้นเลยนะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เต็มหรอก ขาดแค่ดินนั่นเอง ดินก็ขี้เกียจขุดแล้วครับตอนนี้ ผมก็ไปขุดดินฝั่งนู้นมาทำ ตอนนี้ก็รอให้มันโตแล้วก็เก็บเกี่ยว และผมก็ได้หาแกะมานะครับ2ตัว แกะก็พามาจากฝั่งนู้น1ตัว แล้วก็ตรงนี้1ตัว ก่อนหน้านี้ผมก็ได้พาคนดูไปสำรวจหมู่บ้าน NPC ผมก็ได้ขุดเอา1อย่างมาครับ มันเป็นคล้ายๆกับอาวุธ ที่มันตั้งอยู่บนหลังคาบ้าน ตอนนี้ยังมองไม่เห็นเดี๋ยวพาไปดู ผมรู้แล้วว่ามันคืออะไร มันก็จะเป็นตัวเปลี่ยนอาชีพให้กับ NPC นั่นเอง เดี๋ยวพาไปดู หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ มันเป็นตัวเปลี่ยนอาชีพให้กับ NPC ถามว่าผมรู้ได้ไง ดูได้จากตรงนี้เลย ตอนแรกผมว่าจะไปหาทหารที่เป็น NPC นะครับ แต่หาที่ไหนก็หาไม่ได้หรอกครับ มันต้องเอาตัวนี้ไปวางให้กับ NPC เปลี่ยนอาชีพนี่เลย ดูได้จากตรงนี้ ก็คืออันเดียวกันนั่นแหละครับ นี่เลย ไหนๆผมก็ได้ craft weapon printer แล้วผมต้องลอง craft กระสุนดูก่อน อันนี้เอาแร่ทองแดงมาแล้วก็ gunpowder ไม่แน่ใจนะครับว่ามันต้องใช้กระสุนแบบไหน อันนี้ก็เป็นอาวุธที่ผมได้มาก่อนหน้านี้นะครับ ตอนเริ่มเกม ไม่ค่อยได้ใช้เลย เดี๋ยวต้องลอง craft ดูก่อน อันนี้น่าจะได้นะ กดค้างไว้ครับ แล้วก็ต้องลอง reload ดูได้ไหม มันไม่ใช่ว่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวต้องลอง craft อีกอัน อันนี้ยังไม่ใช่ อันนี้ยังไม่ใช่ มันต้องอันนี้อย่างแน่นอน ต้องลองดูก่อน ต้องลองดูก่อน โอเคใช่ครับใช่อันนี้นี่แหละกระสุนที่เป็น9 มม มันใช้กับตัวนี้ไม่ได้ครับอันนี้เก็บไปเลย ไม่รู้ว่ามันต้องใช้กับอาวุธชิ้นไหน เก็บไปครับแต่ craft เพิ่ม craft เพิ่ม เอาประมาณสัก2แล้วกันเฮ้ยตามจริงนะของ craft มันก็ไม่ได้ใช้เยอะเลยดูดิใช้แค่ทองแดงอันเดียวแล้วก็ gunpowder อันเดียว มัน craft ได้กี่ชิ้นวะเนี่ยเดี๋ยวลืมดูเลย มันมีอ๋อนี่ไง craft ได้19ชิ้นครับ ถือว่าดีเลยครับดีเลย โหตอนนี้กระสุน full แล้วครับกระสุน full มากๆเลย ไม่ได้ใช้นานครับไม่ได้ใช้นานตั้งแต่ต้นเกมแล้วตอนนี้ผมก็มีอาวุธ1ชิ้นที่ผมอยากจะแนะนำนี่เลยก็จะเป็น Trident เป็นอะไรที่ drop ค่อนข้างที่ยากมากเลยนะครับแบบยากมากๆผมเห็นซอมบี้มันขี่ม้าแล้วมันก็โยน Trident ใส่ผมผมก็เลยสอยมันร่วงซะสุดท้ายก็ได้มาแบบงงๆเลยครับตามจริงในการ drop นี่มันจะ drop ยากมากเลยอาวุธชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่อันตรายนะครับห้ามตกอยู่ในมือซอมบี้เด็ดขาดไม่งั้นมันจะโยนใส่ผมแล้วมันก็ไม่มีวันหมดด้วยไงโยนแบบไม่หมดอ่ะนี่แหละมันโกงตรงนี้แหละก่อนหน้านี้ผมก็พลาดเลยครับ ซอมบี้เกิดอยู่ประมาณสัก 4-5 ตัวได้เลยตรงนี้เนี่ยผมเอาไอ้ตัวนี้มาใช้แล้วซอมบี้มันก็เป็นซอมบี้ร่างสองมันก็ใช้โยนใส่ผมผมก็ลงไปด้านล่างไม่ได้ร่วงเอาร่วงเอาเลย นี่แหละครับสาเหตุที่เลเวลของผมมันมีอยู่แค่2เลเวลตามจริงนี่มี30เลเวลนะครับ พอดีว่าร่วงบ่อยเกินก่อนหน้านี้พลาดมาเยอะครับเดี๋ยวผมว่าผมมาทำที่เปลี่ยนเช่มกับ NPC ดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็ได้มีหนังค่อนข้างที่เยอะเลยมันต้องใช้อะไรในการทำบ้างวะเนี่ยจำไม่ได้วะน่าต้องใช้หนังแล้วก็กระดาษนะครับเดี๋ยวต้องไปดูกระดาษก่อนว่าตอนนี้กระดาษของผมมันมีหรือยังก็ sugar cane แหละครับตอนนี้ต้องหาเนื้อก่อนเลยไม่รู้ว่าเนื้อไปอยู่ไหนหมดแล้วเนี่ย เอ้ยไม่มีจริงดิ อะไรจะขนาดนั้นไม่มีเนื้อกินเลย อ้าว ยังไงวะเนี่ย เนื้อไปอยู่ไหนหมดเนื้อไม่มีสงสัยต้องมาฟาร์มเนื้อเพิ่มเอา แล้วมันมาได้ไงวะเนี่ย1ตัว จัดการไปก่อน ตอนนี้รู้สึกว่าวัวผมมันจะน้อยนะครับแบบน้อยมากๆเลยไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนกันหมด มันพากันร่วงหมดเลยครับ ถ้าเราไม่ดูแลมันมันร่วงแบบว่าโอ้ แป๊บๆก็ร่วงอ่ะ ต้องดูแลให้เป็นอย่างดีนะจะทิ้งไว้ไม่ได้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวจะหมดคอกตอนนี้ได้มา27ประมาณนี้แหละโอ้ตอนนี้หิวอาหารแล้วครับหิวอาหารแล้วเนื้ออยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ยอ้าวไม่ใช่ ไม่มีด้วย อันนี้แร่ทองแดงที่ผมไปขุดมาก่อนหน้านี้นะครับ ถ่านก็จะหมดด้วยนะโอ้โหตอนนี้มันยากจนจังเลยวะเนี่ย พอจะไม่มีของก็ไม่มีแบบ สุดๆอ่ะ ตอนนี้ต้องเผาเนื้อไปก่อน มีอีกหรือเปล่าเนี่ยถ่านตอนนี้ต้องการถ่าน ถ่านไม่มีเลย โอ้ตอนนี้แย่มากครับไม่มีของเลยอ่ะ ของไม่ค่อยมี เดี๋ยวผมว่าต้องเผาถ่านแล้วแหละ ต้องยืมเชื้อเพลิงก่อน1ก้อน แล้วก็ต่อยอดมาเผาตัวนี้ จังหวะนี้ก็ต้องรอไปครับ รอจนกว่าผมจะได้เนื้อ ตอนนี้หิวอาหารมาก ระหว่างที่ผมรอเนื้อสุกก็มาดูสภาพแวดล้อมในแถวบริเวณนี้ก่อน ตอนนี้ฤดูกาลหิมะก็ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ไบโอมก็เปลี่ยนสีมาเป็นปกติแล้วครับ ไบโอมสีเขียวนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มขุดกันเลยครับ ตอนนี้มันก็โตแค่ต้นเดียวครับ ไอ้ต้นล่างผมจะไม่นับนะครับ จะนับแค่ต้นบน ตอนนี้มันโตแค่ต้นเดียว ตอนนี้ได้ sugar cane มาทั้งหมด3ชุด ถือว่าน้อยครับตอนนี้ เอ๊ะวันนี้ไม่มีซอมบี้มาบุกบ้านเลยเหรอ อยากให้ซอมบี้มาบุกบ้านอ่ะ เพราะว่าจะได้หาของเพิ่ม craft กระดาษมาก่อน กระดาษโอเคครับมาเฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้เป็นท่อน้ำ น่าจะเป็นท่อส่งอะไรสักอย่าง ตอนนี้ได้3ชุดโอเคครับสมุดมา ตอนนี้ได้64เฮ้ยถือว่าเยอะเลย เยอะมากครับเยอะมาก อันนี้ครับ โอเค ตอนนี้ได้หนังสือมา1ชุดกับอีก7ชิ้นครับ ก็ถือว่าเยอะเลย เยอะมาก ตามจริงคลิปนี้ผมว่าผมจะมา craft อาวุธแล้วก็ craft กระสุนครับ แต่ผิดคาดครับ ไม่ได้ craft ทั้ง2อย่างเลย ได้ craft แค่กระสุนอย่างเดียว จากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผม craft โต๊ะ craft อันนั้นใช่ไหมกะว่าจะมาทำแค่โต๊ะ craft แต่สุดท้ายได้ทั้งอาวุธได้ทั้งกระสุน อันนั้นก็ถือว่าผิดคาดเหมือนกัน ในการลงเหมืองผมก็ยังไม่คืบหน้าไปไหนนะครับ ตอนนี้เพชรมันลดไปเยอะมากเลย ก่อนหน้านี้ก็เอามา craft เป็นดาบ ผมว่าผมจะไม่ craft เป็นชุดเกราะเพชรแล้วครับ มันมีอยู่1ชุดเกราะที่ผมเห็นแล้วมันน่าจะดีกว่าชุดเกราะเพชรแหละ เดี๋ยวจะให้ดู หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวตอนนี้ต้องหาก่อนเลยนะครับ นี่แหละครับชุดเกราะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ในการ craft ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก ตอนนี้แร่ผมก็ถือว่าหาได้แบบง่ายๆนะครับ นี่เลยมันใช้เป็นแร่นี้ เอ้า ไม่ใช่นี่หว่า สรุปแล้วอันไหนวะเนี่ย อ๋อ มันเป็นแร่อีกแบบ อ๋อโอเคครับ นี่ก็คือวิธีการ craft แร่แบบนี้ แล้วผมจะทำไงวะเนี่ย ต้องใช้แร่เหล็กกับถ่าน อ๋อ มันมีสูตรครับ สรุปแล้วก็คือไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายและไม่ยาก มันจะยากอยู่หนึ่งจุดก็คือทำไอ้เครื่องอะไรไอ้เครื่องทำแร่อะไรครับ จะทำไงดีวะเนี่ย เนี่ย น่าดี สงสัยต้องไปเรียนรู้อะไรอีกเพิ่มเติม ก็ค่อนข้างที่เยอะเลยนะ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเรื่องชุดเกราะ ตอนนี้ต้องลงไปตัดไม้ก่อนเลยครับ โอ้ แต่ดูสถานการณ์ตอนนี้แล้วน่าจะกำลังมืดนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาตัดต้นไม้ก่อนเลย ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีซอมบี้มาบุกอีกหรือเปล่าเนี่ย ใกล้ค่ำแล้วใกล้ค่ำแล้ว ขุดเอาแค่ตรงนี้พอ เฮ้ยซอมบี้หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ แมลงวัน เอาล่ะ เดี๋ยวรีบขึ้นบ้านกัน ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนะครับ ขอบเขตตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้แก้ไขอะไรเลย เดี๋ยว craft ไม้ plank กันก่อนเลย ไม้ plank นี้ craft ให้หมดเลย โอเค craft มา อันนี้ก็ craft ให้หมด แล้วมันต้องใช้เป็นบล็อกอะไร บล็อก slab เหรอ ไม่ได้นานก็จำไม่ได้แล้วครับวิธีการ craft เนี่ย บล็อก slab มันอันไหนวะเนี่ย ตอนนี้ผมก็ได้ craft บล็อก slab มาแล้ว แต่มัน craft ไม่ได้ ลืมไปเนี่ยครับ มันต้องใช้เป็นไม้ plank ธรรมดาก่อน ต้องทำเป็นบล็อกก่อนครับ โอ้โห เสียดายของอ่ะ เดี๋ยวนอนก่อนเลย ไม่รู้ว่ามีซอมบี้เกิดหรือเปล่าเนี่ย เสียเวลาตรงนี้นี่แหละ ไม่น่า craft ผิดเลยเมื่อกี้เนี่ย ไม่ใช่ว่า craft ผิดหรอกครับ ผมไม่รู้ จำไม่ได้เอง ไม่ได้ครับนาน ซอมบี้โอ้นี่ไงหนึ่งตัว ดูทรงแล้วตัวนี้ถือ pickaxe มือขวามันขุดบ้านนะครับไอตัวนี้ โอ้ เป็นหมอซะด้วย จะมารักษาผมเหรอ นี่ โอเค ตอนนี้ต้อง craft ขวานอันใหม่ครับ ขวานนี้ใกล้พังแล้ว โอ้โห ของในตัวบอกเลยรกมากครับตอนนี้ ของรกมาก ต้อง craft ไม้ stick กันก่อนเลย เอ้ยไม้ stick ผมมีอยู่นี่ ไม้ stick อยู่ไหน พอจะหาก็หาไม่เจอนี่ไง เอามาหนึ่งเล่มพอ แล้วก็ craft ขวาน ตอนนี้จะเอาไม้แบบไหนก็ได้ครับ จะเป็นไม้ birch ไม้โอ๊กได้หมดเลย ตรงนี้มันเป็นเขตไม้รวมนี่ มีทุกชนิดอ่ะ ขาดแค่ไม้โอ๊กดำ ไม้โอ๊กดำเหรอ ไม้ birch หรือเปล่า อ๋อ ไม้โอ๊กถูกต้องแล้ว เป็นไม้ที่ผมชอบมันเอง เหมือนจะได้ยินเสียงลาวาเลยครับ ด้านล่างตรงนี้มีลาวาเหรอ นี่ไงเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย อาจจะมีลาวาก็ได้ตรงนี้ อ๋อ นี่ครับ มีลาวา แต่เดี๋ยว ปิดไปเลย ปิดไปเลย เผื่อบางทีตรงนี้อาจจะเป็นกับดัก ตอนนี้ต้องอุดรูไว้ก่อนเลย เผื่อบางครั้งอาจจะเดินตกลาวาก็ได้ เอาล่ะ ของแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะ ไม้เนี่ย ต้องลอง craft ดูก่อน โอเค ได้เยอะเลย เอาละได้เวลา craft นี่เลย มันต้อง craft เป็นแบบนี้ก่อน ตอนแรกผมก็ไม่รู้วิธีการ craft ด้วย แบบมันงงๆอ่ะ คือจำไม่ได้แหละว่าง่าย ตอนนี้ได้มา6ชิ้น ตอนนี้ NPC ที่ผมขังไว้ไม่เกิน5ตัวครับ ตอนนี้ก็ต้องรอครับ รอจังหวะที่ผมจะไปหมู่บ้าน NPC อีกครั้ง นี่ก็จะเป็นเวลาที่ผมรอคอยมานานแล้วครับ รอให้ซอมบี้มาบุกบ้าน หลังจากที่มันมาบุกบ้านผม ผมก็ฟาร์ม gun metal nugget ได้แบบสบายๆ gun metal nugget ก็จะจากฝูงซอมบี้พวกนี้นั่นเอง เดี๋ยวผมต้องขอใช้เวลาจัดการซอมบี้พวกนี้ก่อนเลย ก็ต้องใช้เวลาฟาร์มค่อนข้างที่จะนาน เอาละครับท่านผู้ชมก็ได้เวลาที่ผมจะ craft อาวุธแล้ว ตอนนี้ผมก็มีอะไรเรียบร้อยนี่เลย มี gun metal ทั้งหมด 59 ชิ้นนะครับ เป็น gun metal nugget ก็คือชิ้นเล็กกันเองและต้องมา craft รวมกันก่อนเลยโอเคครับไปได้ทั้งหมด 6 ชิ้น ก็ใช้เวลาฟาร์มค่อนข้างที่จะนานเลยครับ ผมก็ได้หยุดคลิปก่อนอันนี้ แล้วก็มาอัดวันใหม่ แล้วก็มารออีก รอให้ซอมบี้มันมาบุกบ้านนะครับ ไม่ได้นานเพราะอะไรหรอก รอให้ซอมบี้มาบุกบ้านแหละ มาเลยนานตรงนี้ มาครับ เดี๋ยวมา craft กัน นี่เป็นเวลาที่สำคัญมาก ผมจะเลือกเป็น Barrett นะครับ นี่เลยเป็น Barrett อันนี้ ก็สามารถ craft ได้แล้ว โอ้ก็ถือว่าหนักหน่วงนะครับในการฟาร์มของเนี่ย เอาล่ะ ได้กด craft เลย โอเคครับ เรียบร้อย โอ้ ในที่สุด ตอนแรกผมกะว่าจะปิดคลิปไปก่อนนั่นเองนะครับ แต่คลิปมันสั้นไป 15 นาทีเอง ผมก็เลยหยุดอัดคลิปแล้วก็อัดวันใหม่ และแล้ว Barrett ก็ได้กลายเป็นของผม นี่ซูมได้ด้วย เดี๋ยวมาดูวิธีการ craft กระสุนกันก่อนเลย วิธีการ craft กระสุนต้องมาดูที่รายละเอียดอาวุธ ต้องใช้กระสุน 338 แล้วก็มาดูที่โต๊ะ craft เลย อันไหน 338 วะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่ไง 338 ใช้ gunpowder 2 แล้วก็แร่ทองแดง 3ได้ทั้งหมด 10 นัด โอเค ถือว่าดีเลยครับ ดีเลย ตอนนี้ของผมเตรียมไว้เรียบร้อย แร่ทองแดงตอนนี้มีหูหลายชุดเลย เกือบ3ชุดนะครับเนี่ย แล้วก็ gunpowder เก็บมาให้หมด ในนี้มีหรือเปล่าเนี่ย ในนี้มี เก็บไม้ให้หมดครับจังหวะนี้เอาล่ะเดี๋ยวเรามา craft กันเลย มันจะได้กี่ชิ้นวะเนี่ยต้องลองดูก่อน338โอเคกดค้าง2 3 4 5 6 7 8 9เฮ้ยผมยังไม่ได้ลอง craft แล้วก็ reload ดูเลยเนี่ยไม่รู้เสียของหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดู เฮ้ยได้มาเอาละครับจังหวะนี้เดี๋ยวไป ลองยิงซอมบี้ดูก่อนเดี๋ยวต้องหาซอมบี้ test กันก่อนเลยซอมบี้ไปไหนหมดเนี่ยอุ้ยนี่ไง ระยะนี้ล่ะ นี่มันซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย ทำไมไม่แรงเลย โอเคครับ2นัดร่วงสงสัยต้องหาของแต่งเพิ่ม ไม่รู้ว่ามันต้องหาของแต่งไงอันนี้ต้องไปหาวิธีดูฝั่งนู้นมีหรือเปล่าเนี่ยผมก็ใช้เวลาว่างทำขอบเขตตรงนี้ครับล้อมรั้วที่ผมปลูกชูเคไว้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าใช้เวลาว่างหรอกมันก็ว่างจริงนี่หว่า ผมรอให้ซอมบี้มันมาบุกบ้านผมก็เลยไปทำตรงนั้นรอแทนนี่เนี่ย ทำขอบเขตเป็นเรียบร้อยก็สำเร็จแล้วนะครับในการ craft อาวุธตามจริงก็จะตัดจบไปก่อนนั่นนี่แหละตอนที่ผม craft ที่เปลี่ยนอาชีพกับ NPC แต่คลิปมันสั้นเกินไปก็เลยต้องมาอัดต่อครับอันนี้เป็นวันถัดไปนะครับที่ผมมาอัดเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวมา craft กระสุนกันต่อเลย อันนี้หรือเปล่าเนี่ย338เดี๋ยวผมจะไปหมู่บ้าน NPC นะครับไปเปลี่ยนอาชีพกับ NPC มันยัง craft ได้เรื่อยๆเลยอ่ะ ตอนนี้ gunpowder เหลือเท่าไหร่ตอนนี้ gunpowder เหลือ38อ่ะประมาณนี้แล้วกันโหได้ทั้งหมดเกือบ3ชุดครับถ้าผมร่วงนี่บอกเลยว่าผมนี่จะร้องไห้เลยนะครับ อุตส่าห์ใช้เวลาฟาร์มของตั้งนานนะ ถ้าร่วงไปของหายนี่ก็เรียบร้อยเลยตอนนี้ก็ต้องมาดูของที่ผมจะเอาไปนะครับ แล้วไอ้ที่ผม craft ไปก่อนอันนี้นี่ไง มาได้เวลาที่เราจะไปเปลี่ยนอาชีพกับ NPC ตอนนี้ต้องหาสมุด enchant แล้ว ต้องเตรียมบล็อกไปด้วยบล็อกบันไดไม่ใช่บล็อกบันไดสิเป็นบันได แล้วไม้ผมอยู่ในหมวดเนี่ยไม้ไม่มีแบบ งั้นเอาบล็อกพวกนี้ไปแล้วกันครับอันนี้ต้องใช้ในการต่อทำหลังคาแล้วก็ pickaxe ด้วย pickaxe อยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้ขวานโอเคเอาขวานมาหนึ่งเล่ม pickaxe น่าจะหายนะ นี่ไงเจอแล้วผมไม่อยาก craft ใหม่เลย pickaxe เนี่ยเพราะว่ามันเสียดายอะไรกันเอง ในที่สุดครับตอนนี้ก็มีอาวุธใช้สักที reload กัน reload กัน อันนี้เป็นอาวุธที่แรงนะแรงมากๆเลยเป็น Barrett ครับอย่างนี้ก็ต้องแรงอยู่แล้วหวังว่าจะไม่มีซอมบี้มาบุกอีกนะ ก็น่าจะไม่มีแหละผมลืมดูว่าเลยวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้เป็นวันที่132ครับก็ใช้เวลาผ่านมาแล้ว132วันก็ยังไม่มีชุดเกราะใช้เลย ผมจำได้เลยก่อนหน้านี้ผมทิ้ง gunmetal ไปเยอะมากครับแบบ 3-4 ชุดเลยก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น gunmetal nugget อะ ผมไม่รู้ไงก็เลยทิ้งก็คงไม่แปลกหรอกที่ผมทิ้งไปเนี่ยไม่รู้นั่นเอง แต่ก็น่าเสียดายนะตอนนี้ได้อะไรมาก็ต้องเก็บแล้วไม่ทิ้งมั่วเหมือนตอนนั้น เอาล่ะว่าด้วยเรื่อง NPC เราจะทำไงดีวะเนี่ย เหมือนจะเห็นจอมโจรอ้าวไม่ใช่นั่นมันวัวนี่ มาเดี๋ยวเรามาทำทางขึ้นกันดีกว่า บันไดตอนนี้มี10ก็น่าจะพอนะ เฮ้ยลืมเอาไอ้นี่มาเลยว่ะไอตัวเปลี่ยนอาชีพที่มันเป็นอาวุธอ่ะไม่ได้เอามาเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกลับไปก็ได้ตอนนี้ต้องเปลี่ยนอาชีพให้กับ NPC ก่อนเลยจะเปลี่ยนอาชีพให้ผมหรือเปล่าเนี่ย ต้องลองดูก่อน เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเฮ้ยเปลี่ยนมา เปิดมาสมุดโอ้ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยสมุดนี้เนี่ย เป็นสมุดโชคลาภกับเบ็ดตกปลาครับเอาไหมเอาไหมต้องให้โอกาสหลายๆรอบครับ ขอ fortune หน่อยก็ดี อันนี้ไม่ใช่ ถ้ามันยังไม่เจอของดีผมค่อยไปทำนอกรอบแล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมต้องตามหานั่นก็คือสมุดอะไรวะ fortune แล้วกัน อยากได้ fortune เนี่ย แล้วก็ mending ด้วยmending ก็น่าสนใจจะเอาไปซ่อมอุปกรณ์นะครับตอนนี้อันนี้ก็ต้องทำไปเรื่อย จนกว่าจะได้ของดี ยังไม่ได้อีก โอเคอันนี้เป็นรองเท้าน้ำแข็งครับเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วก็ไปทำบ้านหลังอื่นด้วย อันนี้ต้องเอาออกห่างๆจากบันไดครับเผื่อบางที NPC อาจจะปีนหนีก็ได้โอเคประมาณนี้ละกันหวังว่า NPC ก็คงจะออกไม่ได้นะถ้าออกได้นี่บอกเลยซวยผมแล้วทีนี้แล้วบ้านหลังไหนที่ผมค้างไว้อีกเนี่ยโอเคบ้านหลังนี้ ขุดหลังคาเหมือนเดิมครับขุดหลังคาเหมือนเดิมวิธีนี้ไม่ค่อยนิยมสำหรับผมเท่าไหร่นะแต่มันจะหาสมุดได้แบบดีกว่านะครับมันโฟกัสสมุดได้อะไม่เหมือนทำ NPC แบบว่าแบบรวมๆอะมันต้องมาสุ่มอีกทีว่าจะเจอสมุดดีหรือไม่ดี มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเดี๋ยวในอนาคตทำแน่นอนครับแต่ตอนนี้ต้องหาสมุดก่อนเอาแค่บางส่วนไปก่อนนะครับ มา เปลี่ยนอาชีพ สมุดไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวตรงนี้ต้องขุดออกด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวไปหาไม้เพิ่มมีต้นไม้หรือเปล่าเนี่ยที่แถวบริเวณนี้ ต้นไม้ต้นนี้น่าจะสามารถทำเป็นไม้สติ๊กได้นะ น่าจะได้แหละน่าจะได้แหละ ไม่ต้องไม้นี้ก็ได้มั้ง เอาไม้โอ๊กอันนี้เลยโต๊ะคราฟไม่ได้เอามาด้วยเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรตรงนี้มีโต๊ะคราฟ ก่อนหน้านี้ได้วางไว้ นี่เลยนี่เลยต้องคราฟเป็นบันไดครับต้องคราฟเป็นบันไดเอาไม้ก็มีนี่หว่า น่าจะไม่พอหรอก ตอนนี้ได้4ชิ้นครับมาให้หมดเลยดีกว่า ไม้สติ๊กแล้วมีบ้านหลังไหนที่ผมได้ทำไว้อีกหรือเปล่าเนี่ยโอเคบ้านหลังนี้ทำแล้วบ้านหลังนี้ก็ทำแล้ว ตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยสองหลังตรงนั้น ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวจะลอง test ไอ้นี่ดู test อาวุธดูว่ามันจะดีไหม เฮ้ยยังไงก็ต้องดีอยู่แล้วแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ได้ไปลองเล่นดูแล้วแหละแล้วก็ตรงนี้ก็ ขุดเหมือนกัน ทำแค่ทางขึ้นทางเดียว เดี๋ยวผมจะแย่งเตียงนอน NPC นอนให้ดูเนี่ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไร ปูมะพร้าวหรือเปล่าเนี่ยอ๋อนี่ปูมะพร้าวเดี๋ยวมาซุ่มยิงตรงนี้นะครับต้องหาตัวก่อน อันนี้สามารถกดซูมแบบนี้แล้วก็แบบนี้ได้เลยนะครับมันซูมได้แบบลึกมากเลยก่อนหน้านี้ผมไม่รู้กด Z เพื่อซูมแล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์เนี่ยจะเป็นการซูมแบบนี้ คนอื่นอาจจะรู้แหละแต่ผมยังไม่รู้เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยนะครับเล่นไปก่อนแล้วเนี่ย มันกดไปโดนก็เลยรู้ครับ เงียบเหงาซะจริงๆ พอมีอาวุธโหดมันก็ไม่ออกมานะครับ ยังไม่ได้ mark เตียงนอนเลยตอนนี้เนี่ย เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว โอเคโอเคมาแล้ว ไม่โผล่ซะด้วยนะ เฮ้ยนัดเดียวไม่ร่วงว่ะ สองนัดสองนัดสองนัดร่วงเลย reload reload ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ของแต่งครับมันก็เลยไม่โหด โอเคสองนัดร่วงครับ อ่ะแล้วตอนนี้ผมจะสามารถนอนได้หรือเปล่าวะ จะต้องลองต้องลอง นอนไม่ได้ก็ขอ mark ไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงนี่ไงร่วงเลยร่วงเลย เรียบร้อย สอยมันสอยมัน นี่ อ้าว warp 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 มี warp ด้วยมี warp ด้วย ออกมาออกมา เฮ้ยอย่าบอกนะว่า NPC โดนแล้ว เอาหายเลยเงียบเลยจังหวะนี้ ตัวนี้โดนไล่ล่าครับเสียดายช่วยไม่ทัน นี่มันม้าอะไรเนี่ย ใช่ม้าที่เลี้ยงโอ้ไม่ใช่ครับนี่เป็นม้าที่โดนเชื้อแล้ว ต้องจัดการเลย iron golem ยังไงช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้ว่ะ ตอนนี้เสียงมันก็อยู่รอบๆบ้านผมเลย มี warp ซะด้วยนะมี warp ซะด้วยผมว่าสงสัยต้องทำเป็นหอคอยอะไรสักอย่างแล้วเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเร็วจัดเร็วจัดตัวนี้เร็วจัดเรียบร้อยครับโดน iron golem จัดการไป โอ้โหกระเด็นโคตรไกล นี่ เรียบร้อยเอ้า ยังไม่โดน ตอนนี้มันเยอะจัดเลยดูดิ ตอนนี้ต้องจัดการพวกมันกันก่อนเลยโอ้ยเกือบเกือบเกือบ ต้องตีมันก่อนต้องตีมันก่อน เฮ้ยเร็วจังวะเร็วจังวะ ไม่ต้องระวังมันโยนด้วย ตียากครับตียากโอ้ย มาเยอะซะด้วย ตียากจังวะ อันนี้คงใช้งานไม่ดีหรอเฮ้อ เอา reload กัน reload กัน เฮ้ย ตอนนี้กระสุนเยอะครับกระสุนเยอะ เรียบร้อย ตัวนี้ยังหลงเหลือหนึ่งตัว เล็งดีๆแล้วสอยเรียบร้อยครับน่าจะนอนได้นะ นอนก่อนนอนก่อนยังนอนไม่ได้กว่า ยังนอนไม่ได้ครับตอนนี้ยังนอนไม่ได้ ตอนนี้กระสุนเหลือเยอะเลยครับไม่ต้องห่วงเลยเหลือเยอะมาก reload ก่อน reload ก่อน ยิงไม่โดนอันนี้มีชุดเกราะครับมีชุดเกราะ ไม่โดนว่ะ โดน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  อันนี้โดน โอเคเรียบร้อยอยากนอนแล้วตอนนี้ ทำไม NPC มันนอนได้ผมนอนไม่ได้วะ ต้องจัดการพวกมันก่อน มีกี่ตัววะเนี่ย2ตัวเหรอ น่าจะนอนได้นะ ต้องลองนอนดูก่อน โอเคนอนได้ดูดิแถบนี้ขึ้นเต็มเลย ขึ้นโคตรเยอะโอเคตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วครับ เปลี่ยนอาชีพกับ NPC ก่อน อันนี้สมุดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่เคยเห็นโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในการเปลี่ยนอาชีพกับ NPC ตอนนี้ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยครับไม่ต้องแบบว่ารีบมากสมุดที่ผมต้องการอันดับแรกก็จะเป็น Mending อันดับ2 Unbreaking อันดับ3 Fortune จะเป็นไหนก็ได้ได้หมดครับ แต่อันดับแรกต้องเป็น Mending ก่อนเลยเอาไว้ซ่อมอุปกรณ์เนี่ยอยากซ่อมดาบอันนี้นะ เพราะว่าตอนนี้มันเหลือแค่นิดเดียว ตั้งแต่ที่ผมเล่นมาดาบผมไม่เคยใช้หมดแบบนี้เลย นี่เป็นครั้งแรกครับที่ผมใช้หมด เอาละครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าตอนนี้ก็หมดหน้าที่ผมแล้ว เก็บของกันก่อนเลย เสียงอะไรบ้าง ปูมะพร้าว ตอนเวลาปูมะพร้าวมาเดินมันเหมือนกับลูกซอมบี้มันเดินเลยนะ เมื่อกี้ได้กันเมทัลนักเก็ตมาเท่าไหร่ ได้มา12อันนี้ก็ต้องสะสมไปนะครับสะสมไปเรื่อยจนกว่าจะได้เยอะ เอ้ยหนึ่งตัวหนึ่งตัว นี่ เรียบร้อย สบายสบายครับ ยิง2นัดล่วงนี่ผมชอบมากนี่ถ้านัดเดียวแบบจะมันกว่านี้นะเอาละครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม Minecraft โหมดซอมบี้ในคลิปนี้ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม